ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูทิพย์อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูทิพย์มีนิทานมาฝากเด็กๆด้วย อยากรู้ไหมว่าเป็นนิทานเรื่องอะไรนะคะ ถ้าอยากดูแล้วเด็กๆตั้งใจฟังดีๆนะ โอเค พร้อมที่จะฟังนิทานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อันนี้ ชก นิทานนะคะ มีชื่อเรื่องว่าใครกินกล้วย Who eats banana ผู้แต่งหมูอ้วน โอเค ชุบ ใครกินกล้วย Who eats banana กล้วยดิบมีสีเขียวรสฝาดเฟื่อน กล้วยสุกมีสีเหลือง รสหวานหอม Round banana is green with an appropriate taste. Ripe banana is yellow with a sweet taste. เมื่อกล้วยสุกใครๆก็อยากกินกล้วย เพราะกล้วยหอมน่ากิน When the banana is ripe, everybody would like to eat it because of its appetizing sweet. ลิงกินกล้วย ช้างกินกล้วย Monkey eat banana. Elephant eat banana. นกกินกล้วย กระรอกกินกล้วย Bird eat banana. Squirrel eat banana. เมื่อหนูยังเล็กๆ หนูก็กินกล้วยบด When I was young, I ate grind banana. เมื่อหนูโตขึ้นอีกนิด หนูก็กินกล้วยบวชชี When I got older, I eat banana boiled in coconut cream.
เมื่อหนูโตขึ้นอีกหน่อย หนูก็เล่นม้าก้านกล้วย When I got bit older, I ride a banana stalk as a house. Oh, sorry, a horse. Okay. ใบกล้วยก็ยังมีประโยชน์นะ นำมาห่อขนมได้ Banana leaf is wonderful. It can be wrapped sweet. ปีกล้วยก็นำมาทำอาหารได้นะ ไม่เชื่อลองถามคุณแม่ดูสิ คุณแม่กำลังทำต้มข่าไก่ใส่ปลีกล้วย Banana flower can be cooked as a food. Why don't ask Mom? She is cooking ต้มข่าไก่ with banana flower. แต่ถ้าหนูอยากกินกล้วยแล้วก็ ต้องรอกล้วยสุกก่อนนะ If you would like to eat banana, you have to wait the, uh, until it's ripe. โอเค นี่ไงกล้วยสุกแล้ว หนูกินกล้วย อ่า โอเค Hey, the banana. All right, I eat banana. อืม โอเค เป็นไงบ้างคะเด็กๆ นิทานของเราจบลงไปแล้วนะคะ จะเห็นว่านิทานเรื่องนี้นะคะ อ้าว เขาเล่าถึงเกี่ยวกับประโยชน์ของกล้วยใช่ไหมคะเด็กๆนะ เด็กๆอย่าลืมกินกล้วยนะคะ วันละหนึ่งลูกก็ได้ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ คุณครูทิพย์จะพาเด็กๆไปในกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ โอเคค่ะเด็กๆ ต่อไปเราจะมาพบกับกิจกรรมนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเรียนหน่วยเรื่องอาหารดีมีประโยชน์ เรื่องประโยชน์ของอาหาร ประโยชน์ของอาหารนะคะเด็กๆหนึ่งละ ซ่อมเสริมส่วนที่สึกหรอให้แก่ร่างกาย ต่อไป นะคะต่อไปเลยสองทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเลย สาม ขับถ่ายสะดวก แน่จะเห็นว่านะคะเด็กๆนี่ไง อาหารของเรานะคะทั้งหมดจะมีอยู่ห้าหมู่นั่นเองนะคะจะเห็นว่าเมื่อกี้นะคะเด็กๆได้ฟังนิทานเกี่ยวกับเรื่องกล้วยแล้วนะจะเห็นว่ากล้วยอยู่ใน หมู่ที่เท่าไหร่เด็กๆทราบไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆนะคะจะอยู่ในหมู่ที่สี่ก็คือ ผลไม้นั่นเองนะคะโอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาเด็กๆไปก่อนค่ะเจอกันใหม่นะคะคลิปต่อไปสวัสดีค่ะเด็กๆ